บอยเฟย์คู่รักป้ายแดง เปิดตัวเป็นแฟนปุ๊บ ควงแขนสวีทหวานเที่ยวต่างประเทศทันที เปิดตัวใช้คำว่าแฟนกันแล้วสำหรับคู่พระเอกแห่งค่ายวิกสามพระรามสี่บอยปกรณ์และนักร้องสาวเฟย์พรปวีณ์ที่ไม่กี่วันก่อนหนุ่มบอยก็เพิ่งออกมาโพสต์ภาพหวานๆประกาศข่าวดีผ่านไอจีว่ามิถุนาแล้วมีแฟนแล้ว เรียกได้ว่าคู่นี้เขาหวานกันมากๆ ตั้งแต่คุยจบจนถึงวันนี้ใช้สถานะแฟนก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆและเพื่อนๆ คนบันเทิงแซวสนั่น อย่างล่าสุดคู่รักป้ายแดงบอยเฟย์ก็ควงแขนลันลาบินลัดฟ้าไปเที่ยว พักผ่อนที่ประเทศสิงคโปร์พร้อมแชร์โมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งสองต่อสองกันสุดฟิน ทั้งภาพคู่ภาพเดียว เล่นเอารถอ้อยคว่ำกันเป็นแถวเลยทีเดียว ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ